ใครเขาจะมาป่วยในอุณหภูมิ-46 องศากัน ฉันเนี่ยแหละ
แย่ละไม่สบายแน่เลยว่ะ
บทสรุปการเดินทางของทริปที่หนักที่สุดในชีวิตที่ปิดฉากด้วยอาการป่วย ทุกคนโคตรเซ็งเลย
ไม่ดีเลยไม่สบายในสภาพสถานที่แบบนี้ทุกคน นี่ทุกคนปากแตกหมดเลยอ่ะ
เหมือนร่างไร้วิญญาณ
จัดว่าย่ำแย่ จัดว่าเกือบตายเมื่อวาน
แต่ระหว่างทางก็ถูกเยียวยาด้วยอะไรง่ายๆ อย่างเจ้าตัวนี้
ทำอะไรน่ะ โอ๊ย
เอาตัวโดนลากออกนอกประตูอะไปค่ะทุกคนไปตามติดการเอาชีวิตรอดของเราในฤดูหนาวที่ MONGOLIA กัน กับคลิปสุดท้ายของการเดินทาง การป่วยระหว่างทริปในดินแดนที่หนาวที่สุดในชีวิต
อาการเป็นไงบ้างเมื่อคืน
ไม่สบาย
หนักขนาดไหน100%
80
เยอะนะ
นอนไม่ได้เลย ปวดหัว หายใจไม่ออก Good morning.
Good morning. Yeah, we're going to fly to the moon very soon. That's why we are wearing this kind of clothes. And non-ploy, she fly first.
พูดไปเรื่อย
Then if she is okay, I fly.
You fly?
I fly with the bomb.
No.
I send you later. I stay. I hit my gear. Okay.
Okay.
และในเช้าวันนี้นะคะ เราก็ต้องเดินทางกลับเข้าเมืองนับว่าเป็นเส้นทางที่ทรมานครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราอะไม่คาดคิดว่าเราจะมาป่วยในสถานที่แบบนี้ จริงๆตอนแรกวันนี้เนี่ยเรามีแผนที่จะไป Winter Wonderland ระหว่างทาง แต่ก็ต้องเปลี่ยนแผนแบบกระทันหันเพราะอาการป่วยของเรา
นั่งกินข้าวก่อนนะ Can be like noodle.
Noodle? Which noodle? Just
The one that you have, the traditional noodle.
Noodle soup.
Yeah.
เหมือนร่างไร้วิญญาณ
จัดว่าย่ำแย่
มื้อแรกของวันเราก็เลยเลือกเป็นทานซุปร้อนๆ เพราะอาการของเราเนี่ยไม่ดีมากๆ เจ็บคอ ไอตลอดเวลา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็มีแต่ต้องเดินทางกลับเข้าเมืองเท่านั้น ระหว่างทางเราก็เลยแวะซื้อยา เพราะไม่ไหวจริงๆ
ตอนนี้เราก็มาซื้อยานะคะทุกคน ไม่รู้เลยว่ะ
Ampicillin.
I don't know which one is good. Okay, I will go for this. ได้ยามาละ แย่ น่าจะกินอย่างละเม็ดละมั้ง ตอนนี้ปวดหัวมากเลยทุกคน แล้วก็อากาศมันเย็นมาก ตอนนี้เรายังอยู่ที่เมืองเดิมนะคะ เพราะว่ารอรถสตาร์ทอยู่ นี่ไงมาแล้ว
เอาไป
ขอกินยาหนึ่ง น้ำเย็นมาก ไม่ดีเลย ไม่สบายในสภาพสถานที่แบบนี้ทุกคน ที่ไม่มีอะไรเลย อ้างว้างมากๆ หวังว่าจะดีขึ้นนะคะ บอมไม่ยอมกินยา
เดี๋ยวไปรอกินที่โรงแรม นอนทีเดียวยาวๆ อยู่บนรถนอนไม่ได้
เดี๋ยวรอรถมาก่อน Mongolia Coke
Yes. With lots of
ซ่า very similar to Coca-Cola เลยนะ
Yeah. Mom.
อันนี้เป็นไม่กี่อันที่รู้สึกว่าทำคล้ายโค้กมาก เมื่อเช้านี้รู้สึกแบบทุกอย่างหนาวไปหมดเลย แล้วก็ปวดหลัง แล้วก็ไอ แล้วก็รู้สึกแบบมึนหัว แต่ตอนนี้ดีขึ้นแบบดีขึ้นจนน่าเหลือเชื่อ แค่กินยาไม่น่าเชื่อว่าเราจะแบบอาการดีขึ้นได้จริงๆ เย่
หลังจากได้กินยาร่างกายก็เริ่มดีขึ้นค่ะ บวกกับได้หลับแบบสนิทระหว่างทางจนถึงค่ำ พลังของเราก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง และเราก็แวะกินข้าวกันต่อ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางกันนะคะ ก็เริ่มมืดละ จริงๆไม่ใช่เริ่มมืด มืดแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวเย็นกัน แล้วก็ดิ่งตรงยาวไปที่โรงแรมเรากัน ดีนะที่อาการดีขึ้นแล้ว ก็ยังชั่วหน่อย แต่ก็ยังมีปวดหัวอยู่บ้าง
นั่งรถนานที่ไหน
นี่ทุกคนปากแตกหมดเลยอ่ะ เหมือนแบบปากมันแห้งแล้วมันก็แบบพอปิดปากนานๆอ่ะ พอออกมาวุลอกหมดเลย ไปกินข้าว
แต่ด้วยอากาศที่หนาวเย็นทำให้รถของเราดันมาเสียระหว่างทาง
เอ้ยได้ยินเสียงปุ้งปังปุ้งปังสองรอบแล้วนะ
แกรถเป็นไรปะวะ
ไม่รู้ดิ
อย่าพังตอนนี้นะ โหยังหนาวเลยข้างนอก
โอ้ดาวโคตรสวย
มืดตึบ We gonna sleep here.
You have a good, good, good.
เราจะนอนกันบนที่นี่แล้วทุกคน
อะไรนะ
รถเจ๊งเราจะนอนกันตรงนี้แล้ว
เฮ้ย
No kidding.
ว่าเหรอ
No problem.
โอ้ no problem นะไปหน้านะ
โอเคนะ
No problem.
No problem
อย่าพังนะ
Problem is no. We had enough problems.
เออวันนี้ปัญหาเยอะพอละ enough today อย่าเป็นอะไรนะลูก
<laughs> Enough today. <laughs> For today.
ขอให้รอดปลอดภัยถึงถนนใหญ่ก่อน
เออ โอ้ถ้าเจ๊งนี่ไม่รู้ว่าจะยังไงเลยเนาะ
เออดิ
Welcome back
Yeah!
to the city and shower.
Finally!
Yeah.
Shower!
Shower.
Hot shower.
Hello, Baina. Good morning. I'm feeling better now.
You feeling better?
และฉันคนเดิม
Hello.
ก็เริ่มกลับมา เมื่อวานอะ
За одоо янзлж байгаад болно доо.
ไม่รู้ เลย ว่าถ่ายอะไรไปบ้าง แบบเพิ่งรู้ว่า
Өнөөдөр уул нь энэ өндөр үеийн
อาการ เมื่อวานของฉันอะ
байгаа юм юу?
มันหนักเหมือนกันนะ มันแบบมันเวียนหัวจะตายอยู่แล้วอะ แบบไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปมันเบลอหมดเลยทุกคน
Одоо Улаанбаатар руу ороод ирсэн.
เหมือนเมื่อวานแบบเอาแต่นอนนอนนอนที่รถทั้งวัน
Хойч бас
เมื่อคืนพอถึงโรงแรมใช่ปะเรากับบอมก็ไม่มีใครถ่ายคลิป ฉันอะหลับตั้งแต่ 3 ทุ่มอะ
Одоо 9 хоног дулаахан.
ตื่นอีกที 9 โมง แค่ 10 กว่าชั่วโมงที่หลับแบบหลับไปเลย แล้วก็คือไม่รู้ว่าถ่ายคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูบ้างนะ
Хоо.
จริงๆแล้วความตั้งใจเมื่อวานก็คือจะต้องแบบไป
За.
Winter Wonderland ไปถ่ายวิวสวยๆให้ทุกคนได้ดู
За.
อีฉันก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ไง ถ่ายแบบ scene แบบ unseen ใน Mongolia get ปะไม่มีค่ะ ป่วยจัดว่าเกือบตายเมื่อวานฉันคนเดิม เริ่มกลับมาแล้ว
Яг тийм байлаа би.
ถึงแม้ว่าจะมีป่วยอยู่นิดหน่อย
Tonight.
ไม่น่า I feel a bit better.
Okay.
Yeah, finally นะ Oh, it's hurt.
Finally.
Yesterday is very bad for me. I cannot talk เลย yesterday อ่ะ
Yeah.
It's very headache.
Today, yeah, we slept in the real temperature, good temperature rooms.
Yeah, stable temperature.
Yeah, wash a little bit, sleep very well.
Yeah, I sleep since 9 p.m. until 9 a.m. I'm wake up.
Nice.
10, almost 10 hour
It's good because last 3 days in Taiga, we slept not same temperatures.
sleeping.
That's why we need to wake up quite often, many, many times in the night time.
Yeah, that's why. Yeah, that's true. Yeah. ก็ คือแบบตอนที่อยู่ในแบบในเกิดที่หมู่บ้านชนเผ่าไทกาใช่ปะอย่างที่บอกว่าเราต้องเติมฟืนทั้งคืนอ่ะจริงๆก็มีคนมาเติมฟืนแหละแต่พอเติมฟืนอ่ะเวลาเติมฟืนอ่ะอากาศมันจะร้อนแบบขึ้นมาแล้วพอเรานอนอยู่มันก็จะค่อยๆเย็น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 อากาศมันก็เลยสวิงทั้งคืนเลยเว้ยทำให้เราอ่ะหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนก็เหมือนแบบไม่ได้นอนเต็มที่อะไรเงี้ยแต่เมื่อคืนก็คือแบบอากาศคงที่นะก็คืออุ่นเสมอต้นเสมอปลายก็เลยนอนหลับสบายโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันผัก
That's why.
ผักในที่สุดฉันก็ได้กินผักสักทีไม่เคยรู้สึกอยากกินผักมาขนาดนี้
Тэг.
ปกติเป็นคนไม่กินผัก นะฮะแต่พอ
За та юу яцгаа Би
เจอ ผักเข้ามา
аяа такси нэгэд чадсан да. За би тэгвэл юу болох вэ юу ачаа хийгээд өгөх юм.
ไม่เคยรู้สึกว่าผักอร่อยขนาดนี้
Really,
Buy now vegetable
vegetable. That's why I order more vegetable.
vegetable. No, you order more vegetable เหรอ You also miss vegetable, right?
Me too.
<laughs>
<laughs> Vegetable soup.
อืม อะไรนะ
Yeah. Oh,
ฮัลโหล รอบนี้รถของเราอยู่ด้านขวาพวงมาลัยรอบนี้เป็นคนขับที่ผู้หญิงเหรอเนี่ย ฮัลโหล
Hello.
<laughs> ออกเดินทางอีกแล้วไปเมือง
เดินทาง
เดเน็ตอ้าว ติดเดินทาง จริงค่ะซันบายนิว
Сайн байна уу?
ซันบายโน พยายามจะพูดภาษามองโกแต่ก็สอบตก เป็นคนที่แบบเวลาป่วยก็ยังสวยอ่ะแบบประหลาดคนมากแบบ
เฮ้ย ได้ยินอะไรแปลกๆ
We going to go Erdenet City.
Yay! Let's go. How long does it take? 5 hours? 5 to 6.
It depends on our driver. Driver skill.
Okay. That why? Why you say like that?
มาเดี๋ยวเราเดินทางกันนะคะทุกคน
ไปครับ
แล้วเราก็เดินทางต่อมาในเช้าวันที่ 2 ด้วยอาการที่ดีขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ยังดีที่เราออกมาจากหุบเขามาอยู่ในจุดที่อากาศอุ่นขึ้นด้วยเช่นกัน ที่ว่าอุ่นขึ้นเนี่ยก็คือ-30นะคะทุกคน ถึงจะเป็นการเดินทางกลับไปในเส้นทางเดิมที่ตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจแล้ว แต่พอเอาเข้าจริงมันกลับเป็นบรรยากาศใหม่ๆและมีเป้าหมายปลายทางที่ไม่เหมือนกัน เพราะตอนขาไปเราโฟกัสแต่การตามหาชนเผ่า แต่ในตอนขากลับเนี่ยเราก็เลยมีเวลาได้โฟกัสเรื่องราวระหว่างทางมากขึ้น
เมื่อกี้เพิ่งได้รับข่าวสารจากใบหน้ามาว่า วันนี้คือวันที่ 22 ธันวาคม จะเป็นวันที่ กลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีของ MONGOLIA แล้วก็หลังจากนี้ 9 วันจะเป็นวันที่หนาวที่สุด After this 9 day is gonna be coldest in this year, right?
Yes. We call it Lus.
ฮะ Lus
Mongolian Lus.
MONGOLIA Lus.
Lus. Lus means nine.
อ๋อ 9 อ๋อ
Nine. And 9 days, 9 time 9, 9 time
อ่าฮะ
9 days.
อ่าฮะ
After 9 time 9 days, which means 81 days, it become normal temperature.
อ๋อ
It should be, it's more like hot
อ๋อ โอเค
from today.
9คูณ9อ๋อ9คูณ9เป็น81ก็คือ9วันหลังจากนี้ก็จะเย็นมากๆ แล้วก็จะ ยาวเป็น9คูณ9ก็คือ 81 วันจะเป็นอย่างนี้ เป็นหน้าหนาวตลอดไป แล้วก็หลังจาก 91 ก็จะเริ่มอากาศร้อนขึ้นนั่นเอง อ้าว What are you doing with bomb? <laughs> You so scary ใบหน้า เนี่ยแหละฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวในฤดูหนาวของคน MONGOLIA
Just acting.
This just start. I thought it's already start now, winter time.
Oh, no. The winter time is already started. But this is like a Mongolian nomadic lifestyle counting in the calendar of the just scaling from the coldest period until the normal period.
Yeah.
Then 1 9 яах вэ? Нэрвэл архи хөлдөн 2 9 яах вэ? Хор зарих хөлдөн 3 9 яах вэ?
Wow.
Унан эврийн үхэр нам хөлдөн 4 9 яах вэ? 4 дүн дөнөн үхрийн ёо эвэр хөлдөн 5 9 яах вэ? Тавьсан будаа хөлдөхгүй 6 9 яах.
You also know.
Everyone knows.
Oh.
6 9 яах вэ? Зураасан зам гарна 7 9 яах вэ? Дов толгой борлон 8 9 яах вэ? Нар шар болно.
ไอมวยคอยนี่
9 9
มันฟังไม่ค่อยดีเลยนะ
яах вэ? Ердийн дулаан болно.
Why is so long? What is mean ใบหน้า
And means this is, I told you, 9 time
อ่าฮะ
9 days.
อ๋อ
Total 81 days, you know?
อ๋อ
Every 9 day have its own characters. And the first 9 days, it will freezing some vodka, second, third, you know?
อ๋อ อ่าฮะ
And day, no, fifth, 9 day,
อือ หือ
if you put some rice,
อือ หือ
it will not freeze. And 6, 7, you can see this like a hills.
อ๋อ อ่าฮะ
It's become a brown hills. Now it's all looks white, you know? And
อ๋อ
final one, finally, it's become a normal temperature.
อ๋ออารมณ์แบบเป็นกลอนของเขาที่เหมือนแบบคน MONGOLIA จะพูดได้อารมณ์แบบว่าเมื่อเข้าวันที่9ช่วงเนี้ยหลังจากนี้ไปอ่ะแม้กระทั่งวอดก้าหรือโยเกิร์ตก็จะแข็งตัวแต่ว่าเมื่อเข้าสู่วันที่9หลังจากนี้ไปเป็นเหมือนแบบบทกลอนบทกวีอะไรอย่างเงี้ยที่คนมองโกเขาจะพูดตามกันได้ก็คือสมมตินะมันจะมี9คูณ1คูณ2คือมันจะคูณ9คูณ9เป็น81วันที่มันจะฤดูหนาวใช่ไหม9คูณ5ข้าวก็จะเริ่มกลับมาต้มได้โดยที่ไม่แข็งตัว วันที่9คูณ6ภูเขาจากที่กลายเป็นสีขาวก็จะเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
Nice, huh?
ก็เหมือนท่องกัน แล้วก็หลังจากนั้นละ9คูณ9หลังจากนั้น ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติอ๋อ that's a cute poem. อ๋อเขามีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะทุกคน
Thank you. Everyone knows.
Everyone knows.
Even the kids knows.
Even the kids.
Yes.
Oh, that's cute.
Because it's come from Mongolian tradition.
อ๋อ
พอใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง ร่างกายเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ บวกกับ energy ของใบหน้า ที่ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เป็นการเดินทางกลับที่ไม่เบื่อเลย แล้วเราก็ได้แวะร้านอาหารร้านเดิมที่เราเดินทางผ่านมา แล้วเราก็หวังว่าจะได้เจอเจ้าแมวตัวน้อยที่เราได้อุ้มครั้งที่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
แมวตัวนั้นยังอยู่ แมวที่เราเจอ
30 хүрсэн өмнө
วันแรกอะ
30.
นึกว่าจะไม่เจอแล้ว
ไปอุ้มของเขามา
หนูยังอยู่เลย ไปหนูนี่ ไปหน้า don't bully cat Thank you เขาวุ่นวายในห้องครัวดิบแมวมาให้ฉัน โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยน่ารัก
นี่เว้ย
อ้าว ไปซะแล้วนี่มันนี่
เฮ้ย โอ้โหดูล่า เออแล้วมันก็ไปคุกอะไรบ้างก็ไม่รู้เออ
ไปเดี๋ยวเราสั่งข้าวแล้วกินข้าวกัน
ไป
ขอเล่นกับแมวก่อน
โอเค
อุ้ยอุ้ย พี่ดูทำอะไรน่ะ โอ้ยเอาโดนลากออกนอกประตูอ่ะแก ฉันนึกว่าเขาเล่นกับแมวไม่ใช่เขาไล่มันออกไปข้างนอก โอ้ยแกดูดิมันหนาวแล้วนะโอ้ย ฮัลโหล Let's go back to Thailand ไหม
Oh,
ใบหน้า please
she likes her home maybe.
อ้าวไม่นะ ชอบอยู่ที่นี่เหรอลูก แต่หนูไม่เคยได้อยู่ข้างในเลยนะคะ
If custom don't allow, you need to abandon her in Ulaanbaatar, and then
โอ้จริงจังมาเบจริงจังซะแล้ว
it's gonna die because of.
เขาบอกเขาให้ด้วยนะ
Huh?
Thank you.
เขาบอกกลับมา
Bye bye.
I'm thinking about her, not us. We can be happy for 2 days, you know.
โอ้เขาจริงจังเลยอะ โอ
If they don't allow, I don't like cats.
้ I just kidding ใบหน้า
And then on the street and take it out,
ใบหน้า you look at camera
die. Oh,
and say cat is useless like you say before.
cat is useless animal. <clears throat> Look at them.
<laughs>
Do nothing, eating and sleeping.
เอาแล้วก็โดนไล่ออกมาข้างนอกแล้วว่าอุตส่าห์ยื่นไปให้อ่ะแกดูดิ
Menai.
น้องโดนไล่ออก มา
They allowed to accept, they allowed to give their cat to us.
อ๋อ
But it's gonna die in Ulaanbaatar
โอ้
because I don't like cat.
bye bye แกดูแกดู
What happened?
อะไร
เขาเรียกฉันไปไหน
โอ้ยเขาให้จริง เขาให้แมว
บ้าเหรอไม่เอา
I'm just kidding.
ใบหน้าบอกเขาเลยว่าไม่เอา
Oh, thank you.
I really want to give you.
Thank you.
เอากล่องมาให้ด้วย
โอ้ยเขาจะเอาแมวให้อ่ะคิดดูดิไม่มีใครต้องการมัน No one ไม่มีใครต้องการน้องเลย
เราอย่าเล่นตั้งแต่วันแรกแล้ววะ
พี่บอม
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้
โอ้ they so kind. They gonna give us cat.
Why you crying?
It was heartbreaking. Sorry, cat.
โอเค
It's better you stay here.
เดินทางกันโตขำน้ำตาไหลเลย
ตอนเอากล่องมาให้เอาแล้ว
เอากล่องมาด้วยอ่ะ
จะเอากลับไงวะ
อุ้ยเขาให้จริงจังเลย
แล้วเราก็เดินทางมาจุดหมายปลายทางของเส้นทางนี้ นั่นก็คือเมืองเออร์เดเนตซึ่งเป็นเมืองแรกที่เราเริ่มออกเดินทาง เพื่อจะไปใช้ชีวิตกับชนเผ่าเร่ร่อน แต่ว่าครั้งนี้นับเป็นปลายทางที่สิ้นสุดของทริป MONGOLIA ในครั้งนี้
Of course.
In front of camera.
She always do that to me.
No, I'm not.
I'm her slave.
ไปนะ
Open the door.
เหมือน มีพ่อ
เหมือนมีลูกซะมากกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองเอลเดนเน็ตแล้วนะฮะ ตอนนี้อาการเราก็ดีขึ้นแล้วนะ ก็ยังมีไออยู่บ้างแต่ไม่ปวดหัวแล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละมั้ง คนดูจะได้อะไรไหมเนี่ย
คนดูจะได้เห็นว่าแกป่วย 24 ชั่วโมง
เพราะว่าฉันป่วยแค่ 24 ชั่วโมงไงเล่า
ห้าว
คนอย่างฉันน่ะ ฉันให้แค่นี้แหละ
กลับไปเมืองหลวง
มองโก เอาฉันไม่ลงหรอก
เก่งเก่ง
จบ
เก่ง
อันนี้ก็คือจุดสิ้นสุดกับทริปการเดินทางตามหาชนเผ่าเร่ร่อนที่ใกล้สาบสูญชาตัน กับประเทศที่มีเมืองหลวงที่หนาวที่สุดในโลกด้วย อย่าง MONGOLIA ทริปนี้นะคะทำให้เรายอมรับเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยมีทักษะในการปรับตัวได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้มาเยือนพื้นที่ที่อากาศหนาวขนาดนี้ แต่พอเราได้มาสัมผัสผู้คนทั้งในเมืองหลวงที่เจริญที่สุด สู่หมู่บ้านเล็กๆ อันไกลโพ้น ทุกคนกลับปรับตัวอยู่กับสภาพอากาศธรรมชาติได้ มีรอยยิ้มในการดำเนินชีวิต และก็มีมุมมองในการใช้ชีวิตที่คนเมืองร้อนอย่างเราว้าวมากเลย นี่แหละค่ะ ก็ทำให้เราสนใจที่จะเดินทางไปสัมผัสชีวิตของผู้คนเมืองหนาว ที่ติดอันดับโลกในอีกหลาย ๆ ที่ รวมถึงประเทศต่อไปที่เราจะเดินทางกันต่อก็คือ เมืองหลวงที่หนาวที่สุดในโลกอันดับที่ 2 และเป็นเมืองแห่งอนาคตที่ทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียกลาง คาซัคสถาน สำหรับทริป MONGOLIA ในครั้งนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ฝากติดตามการเดินทางครั้งถัดไปด้วย และเจอกันใหม่ที่คาซัคสถาน บาย